สวัสดีค่ะ มาย ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะไมค์ก็จะมารีวิวนะคะ รถส่งมอบนะคะของคุณพี่วิชัยนะคะ เดินทางมารับนะคะที่ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ วันจันทร์นี้แล้วนะคะอ่าสำหรับรุ่นที่คุณพี่วิชัยนะคะ เลือกก็จะเป็นตัว Ranger นะคะ เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เป็นกระบะสี่ประตูนะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองจุดสอง นะคะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ เป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ ชุดแต่งนะคะที่มาให้กับลูกค้าวันนี้ก็เป็นชุดแต่งฟรีทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็พร้อมส่วนลดช่วยดาวให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดนะคะ ลูกค้าเข้ามาดูพร้อมไม้เลยดีกว่านะคะ ว่าไม้ได้แต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง เริ่มที่ตัวกระจังหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ไม้ก็เปลี่ยนให้กับลูกค้าทั้งหมดเลย เป็นทรงของ Raptor นะคะ มาเป็นฟอนต์นะคะ ตัว เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ เป็นตัวสีดำตัดสีแดงนะคะ ไฟจิ๋วนะคะ ไม้ก็ใส่เป็นสีขาวให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านบนนะคะ เห็นใหญ่ๆนะคะ ดุๆแบบนี้นะคะ เป็นสกู๊ปทรงวิกนะคะ ตัวนี้นะคะ ไม้ก็จะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวดำเงาตัดด้วยดำด้าน แล้วก็ทำเป็นตัวแรดนะคะ สีแดงให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ชุดแต่งนะคะ ว่าอยากได้แบบไหนสไตล์ไหนนะคะ ก็บอกกับไม้ได้เลยนะค่ะ ในส่วนของตัวไฟนะคะ ไม้ใส่เป็นตัวชุดครอบดำด้านนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้เป็นขนาด หก นิ้วนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นตัวเห็นหมดนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยหล่อๆเท่ๆ อันนี้เลยนะคะ เป็นยางนะคะของ Hankook นะคะ เอ ที ทู นะคะ อันนี้เป็นขอบ สิบแปด นะคะ ซีรีส์ยาง สองหกห้า นะคะ ทับหกสิบ นะคะค่ะ ลายแม็กก็ของ Marvel นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีแดง ลายแม็กลายย่างนะคะ ลูกค้าเลือกได้เช่นกันนะคะ ครอบโลโก้นะคะดำด้านนะคะ ค่ะ ในส่วนของตัวฟิล์มนะคะ มาติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้านะคะ บานหน้า หกสิบ ด้านข้าง แปดสิบ นะคะ มาพร้อมกับตัวกันสาดทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ราวหลังคาลูกค้าก็ยังเลือกเป็นสีดำด้านเช่นกันนะคะ แผนกล้องมาลูกค้าจะเห็นในส่วนของลายสติกเกอร์ตัวนี้นะ ไมค์อ่ะก็จะส่งให้กับลูกค้าเลือกนะคะ ก็คือมีมากกว่า ห้าสิบ ลายนะคะ หรือลูกค้าจะดีไซน์นะคะ ออกแบบเอง อันนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของตัวด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ไมค์ก็จะใส่เป็นตัวนะคะ roll bar เหล็กเป็นงานของ Outlander นะคะ แล้วก็มีมือจับให้กับลูกค้าด้วยนะ ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยนะคะ เป็นสติกเกอร์นะคะ สี่คูณสี่นะคะ เพิ่มให้ด้วยค่ะ สำหรับตัวไฟท้ายนะคะ ไมค์ก็จะใส่เป็นตัวชุดครอบดำด้านเช่นเดิมนะคะ เพื่อให้ด้านหลังนะคะ ดูสปอร์ตมากขึ้นนะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวนะคะ ฝากระบะท้ายนะคะ ไมค์ก็จะใส่เป็นตัวในส่วนของสติกเกอร์นะคะเรนเจอร์สีแดงนะก็เป็นตัวสีเทานะคะ ปลายดาบให้กับลูกค้าด้วยนะคะ กันชนท้ายเหล็กนะคะ ไมค์ก็ใส่ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มีห่วงรากจูงสีแดงนะคะ ตัวเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ อ่าดูรอบๆไปก่อนนะคะ คันนี้นะสวยงามมากนะคะ ลูกค้าซื้อสดนะคะ แล้วก็มารับเองมาจากอุบลนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อนะคะ ในส่วนของตัวภายในกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับตัวภายในนะคะ เบาะของเขานะคะ ก็จะมาเป็นเบาะหนังเดินด้ายตะเข็บนะคะ สีเทาให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ภายในของเขาตัวจอนะคะ ก็จะเป็นตัวจอแปดน้อยอ่าโทษทีค่ะ เป็นตัวจอ แปด นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ iOS หรือว่า Android Auto ได้หมดเลยนะคะนี่ก็เกียร์ของเขาทั้งหมดเลย ที่ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะมาจะติดตั้งเป็นตัวกล้องบันทึกหน้านะคะ มาพร้อมกับตัวกล้องบันทึกหลังให้กับลูกค้านะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวกระจกนะคะ มองหลังนะคะ ปรับแสงอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะที่มีเข้ามานะคะ เพิ่มเติมของเขาก็จะมีระบบนะคะ ป้องกันการลื่นไถลนะคะ แล้วก็ป้องกันการพลิกคว่ำเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อรายละเอียดด้านหน้ากันเลยดีกว่า ค่ะสำหรับลูกค้านะคะท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดอยู่นะคะ หรือกำลังศึกษาหาข้อมูลนะคะ กริ้งกริ้งมาได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด เก้า นะคะ สอง สี่ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม นะคะ มายินดีให้คำปรึกษานะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งกับมายได้เลยนะคะ ว่าอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนชุดแต่งแบบไหนนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะ ทักมาปุ๊บตอบทันทีเลยนะคะ ในเรื่องการจองออนไลน์นะคะ ตอนนี้ก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ เพราะของเราจะโอนจองเข้าที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ ไม่ได้โอนเข้าเซลล์นะคะ หรือว่าโอนเข้าที่อื่นนะคะ บัญชีนะคะสามารถตรวจสอบได้แน่นอนนะคะ เรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้านะคะอยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงานนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ไฟแนนซ์ของเรานะคะวิ่งเซ็นถึงที่นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะไมค์ต้องจบนะคะคลิปรีวิวนะคะ ตัวชุดแต่งนะคะ Ranger เอ็กซ์ อาร์ ที สี่ประตูไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ไมค์ก็ขอฝากช่องนะคะ YouTube ของไมค์ด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ แล้วก็กดแชร์ไปให้ไมค์ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดการรีวิวนะคะ ชุดแต่งแบบสวยๆเท่ๆแบบนี้กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ